ไปได้ตัวคุณ
หลังนี่แหม นี่ปลาเขาครับผม <laughs> ครับ มื้อนี้ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมด้วยครับ เข้าสู่ยูทูบช่องครัวบ้านผมครับ ฮะ สำหรับมื้อนี้เลยครับ พาพี่น้องเลยครับ มายามตุ่มเลยพี่น้อง พ่อเราก็หมักอยู่นี่เลยครับ <laughs> นี่ครับ หมักอยู่นี่ นี่ประมาณจัก 3-4 มื้อเลยเด้ครับ อะ เป็นจังได เป็นถุงปุ๋ยอีกนะนี่ โอ้ ปลาแม่ <laughs> พูดเลยครับ เบิ่งปลาคนดังเลยพี่น้อง เฮ้ย ปลาหนึ่งเด้
ปลา งงงางอยู่
ว้า ปลา ปลาแม่ อู้ ลุงโย ปลามันขึ้นคักแท้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง <laughs> โอ้ เฮ็ดจังไดเอา <laughs> มื้อนี้ตะเกียงอะสิมาเลยนี่ เห็นเขาว่าสั่นเลยตะเกียงอะ
บ่
เออ อู้ พ่อใหญ่บ้านโน่นอยู่หั่นนะ
เออ
ของเพิ่นจักหลัง
สาม
สาม อู้ <laughs> ของลุงเหี่ยวจักหลังนี่
สอง
อู้ นี่เลยครับ ช่วงนี้ก็ดักแต่ตุ่มเลยเนาะ มีแต่ผู้เก่าๆ เลยครับเนี่ย
มีแต่
โอ้ย
นี่แหละ นี่เลยครับ ปลาเหี่ยวบ้านทุ่งสมัยก่อนน่ะ
นี่ครับ ดังแฮงเลยพี่น้องช่วงนี้ <laughs> เออ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม เป็นจังได
มาค่าง่า ตลาดค่าง่า
พอแล้วว่าน้ำขึ้นแฮงครับผม
หายเลยนี่
โอ้ หายตุ่มครับผม
นาใส่ไว้บ่สูง
รุ่นครับผม วันนี้ก็หลังละโลเด้อพี่น้อง ปลานี่ก็ราวๆ 3 โลเลยครับ
โอ้ ฝ่ามือแล้วก็คืบพุ่นเนาะ หาย
ครับ เบิ่งครับผม มันอยู่ในป่าเลยน้อง แนมบ่เห็นแล้วครับ ข้างนอก บรรยากาศข้างนอกนี่แนมบ่เห็นเลยเลยครับ เพราะว่าฮกครับผม ข้างฝั่งซีเลยพี่น้อง บ่คือหน้าฝายนะครับ มันเป็นน้ำจากไอ้ คือเงียบ คือเงียบดีแท้มื้อนี้
ปลาขะแยงนี่มันบ่ดิ้นดอก
เขาบ่นี่
โอ้ มื่นเขา
เขาบ่พ่อ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งครับผม พอแล้วว่ามันบ่ดิ้นเนี่ยผม <laughs> มันแม่นบ่ปลาเขาบ่ดิ้น
แยงโค้งบ่ดิ้น
บ่ มันบ่ดิ้นบ่ลุงเหี่ยว มันบ่ดิ้นบ่เวลายกปลาขะแยงโค
บ่แห้งดอก
บ่เขา ว่าเสียงตรอกเดียวน่ะ
เอ้ย พ่อใหญ่บ้านโน่น อักปันหมีกินเครื่อง
ปลาใหญ่มันดันขึ้นมาแล้วพ่อ ปลาใหญ่มันดันขึ้นมาแล้ว ไผสิหานใส่น้ำไหลแห้งก่อน นี่ครับ มันเป็นน้ำไหลลงมาปะทะกันเลยพี่น้อง ระหว่างน้ำห้วยเลยครับ น้ำฮองครับผม กับน้ำซีครับผม นี่น้ำมันก็ตีวนอยู่ข้างหน้าเลยครับ ปลาขึ้นไปเลย เขาพากันได้คักเลยบ่พ่อ เขาพากันมาแทงเลยพี่น้อง
โอ้ ผู้เฒ่าส่งหิวนัก
ของแท้ ของแท้
คักเลยบ่
คักแล้ว
นี่ครับ เสือเก่าครับผม
<laughs>
เสือนี่ ลายนี่บ่ตกบ่หยังเลยนะ <laughs> ลายยังเข้มอยู่ตลอดน่ะ
ย่างบ่หุ้ง
โอ้ พ่อเบิ่งอ่ะ พ่อ เกือบเต็มถังนะพ่อ
เสือตัวหนึ่งอ่ะ สั้นๆ เตี้ยๆ ไปใส่แล้ว ฟ้าแล้วบ่เข้าเลย
ของพ่อเขาก็เสียหลังหนึ่งเลยนั่น
ข้างหน้าเลย
นี่เลยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม
ไปเหี่ยวกันละ
สนใจเลยน้อง ตุ้มนี่ขายแบบ ตุ้มผลิตแบบ
ขายตลอด
ขายบ่ทันเลยนะช่วงนี้นะ
ขายบ่ทัน
นี่แหละ
เฮ็ดขายบ่ทัน
เออ นี่ครับ เบิ่งปลากดเพิ่นว่า เออ ปลากดมันดันขึ้นแล้วตัวนี่
มันหาหม่องแก้บ่ได้ ลงทางจะได้บ่
นี่ครับ ปลากดเด้อเนาะ กดซีครับผม
ยามหลังหนึ่งแล้ว
ตัวใหญ่แฮง
ข้างง่ายอยู่
อยู่นี่สองหลัง
ครับ โอ้ย
เขาคักเลยเลยหลังนี้นี่
เฮ็ดจะได มันหาหม่องหันเกือกบ่เห็นเลย
แต่งวนเพิ่นใส่อยู่แต่ทางพุ่นเลยบ่
เออ พี่กำลังเห็น โอ้
บ่ แต่งวนใส่อยู่แต่ทางพุ่นเลยบ่
ได้มัด
ใส่อยู่นี่
บ่ เพิ่นได้บ่
ได้หลังหนึ่งก็ใส่สองหลัง หลังหนึ่งได้หลายอยู่ เลี้ยงดิน แต่หลังหนึ่งก็ว่าติดง่าแข็งแรงอยู่
โอ้ย มันติดง่านี่แหละ มันนอนหลังน่ะ ค่าเจดีย์อยู่
ครับ ลุ้นครับผม ป๋าบอกว่าหลังไม้ไผ่นี่จังเลยนะ <laughs> มื้อนี้ตะเกียงเขาสิมานำใดลุงแกะ
เออ มาโลด
นั่นแหละ
มองไส้น่ะ
ว่าปลาขึ้นหลายแฮงนะทางนี้น่ะ
ปลาเยอะ ไปได้ตัวคุณ
อู้ หลังนี่แหม นี่ปลาเขาครับผม <laughs> หาบไปเลย <laughs> หาบเลยหลังนี่ว่าต่ำกว่าสองอ่ะ
<laughs>
นี่ครับ ไม้ไผ่นี่มันจังจังซี่เลยครับ
โอ้ มันข้างง่าเว้ยผู้เฒ่า ประหลาดไหม บิดหัวอยู่ข้านั่นเลย
การโฮ ลุงเกะได้โฮบ่ครับลุงเกะ
อ๋อ
บ่
ตุ่ม ตุ่มดำมาลำบ่ฮอปานใดดอก
หอยได้ตุ่มมันห่าง ตะกายห่าง
บ่ต่ำกว่าสาม ผมว่านี่ 3 โล 2 โลพุ่นแหละ เบิ่งอะ
เสียงจาก
เสียงแฮงกว่านี้น่ะ เพราะตุ่มนี่มันเปียกขึ้นจนหมดเลยเด้อพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งเบิ่ง อู้ลุงแกะเขา2 โลหอดบ่ดอกนี่ <laughs> หอดดอกนี่ ประมาณโลกลัวกับ 2 โลขึ้นแหละ
เบิ่ง ถึง
โลกลัวกับ2 โลของพอมันมีแต่ขะแยงไล่อะ
นี่มันนี่คืออะไร
ฮะ
ต้นไล่น่ะ
มันนี่คือมีแต่อะไร
ครับ
แล้วแต่มันขึ้นมาถึก ฝูงมันน่ะฝูงไล่มันก็
เมื่อวานมีแต่ที่ยังโค
ตัวนี้ต้นไล่น่ะนี่ครับคนดังครับผม
โอ้มันมืดมืด มองไม่เห็นเลย
ฮะ โดนเป็นลังดำ
ของเก่าเลย บ่มีเหยื่อยั่งบ่
ยังบ่ เหยื่อยัง
ครับอันนี้ร่างที่สอง
เหยื่อยังบ่พ่อ
ฮะ
เหยื่อยังบ่
บ่เหลือ
เหยื่อเกลี้ยงลุงเกะ
เขาแล้วแถวนี้แถวเขาอยู่
เขาบ่มันอยู่ปากเนาะ ปลามันหัวมันก็
โอ้ยมันบ่เก็ดใส่มามันบ่เข้าจักเทื่อหลังนี่
ไหนหลังนี้นะ
หลังนี่เลยครับ
มันบ่ครึ่งมันเข้าตั้งแต่มื้อแรกมันเจ็บ
อ่าอย่าไปบอกเขา หลังใหญ่เลย
โอ้
นะครับรุ่นครับผม หลังนี้นี่ลงมา3-4 มือเลยครับปลาบ่เข่าเลยพี่น้อง
รุ่นมารุ่นเบื้องหลังใหญ่
มันบ่เข่านะลุงแกะหลังนี้แหละ
ใหญ่แต่ตุ่ม เอาไปเข้า
ฮะ
ใหญ่แต่ตุ่ม
อ่า
ปกตินี่เขาลงไปนี่จับนี่มันสิสะเทือนเลยเลยครับถ้าว่ามันเข่าครับผม
โอ้คันมันลงไปถึสู้สะเทือนนี่
ครับ
ลายแห้งคัน นั่น
มันบ่ดิ้น
เงียบ
หลังนี่บ่เคยเข้าเป็นหยัง
หลังนี่บ่เคยเข่าเลยลุงแกะมานี่ เห็นบ่
บ่เข้า
บ่เข่านะจักเป็นหยัง
โอ้ กับใส่อยู่ฝุ่นคือเขาดีแท้อยู่ฝุ่น
มือว่านก็บ่เข้าดิ
มันเป็นกับหมองพอ
เป็นยังไง
แล้วมองนี้ก็เหมาะคือกัน
มันบ่เข่าหยังวะ
บ่เข้า
บ่มีบ่โตเลยวันนี้
ห่าเว้ย
ปานนั้นเพิ่นว่าเหยื่อหมดเลยนะ
โอ้ก็มันถ่วมมา
โอ้เข่าอยู่นี่
มันก็เข้าแน่
น้อยเดียว มันเป็นกับหมอง
นี่แต่ประหลาด
น้อยเดียว ได้ดอกตุ่มหนึ่งอะ ครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานของคุณพ่อมื้อนี้ครับผม ก็ถือว่าหมานเนาะพ่อ <laughs> ดีกว่าบ่ใส่เลยพี่น้อง ช่วงนี้นี่มีตั้งแต่ปลาครับผม โอ้ย <laughs> ปลาเพื่อนผมนี่อายะครับผม <laughs> ส่วนมากนี่หาได้นี่บ่ได้ขายเลยพี่น้อง มีแต่เก็บไว้กินเลยครับ เพราะว่ากินแซ่บนะครับ ปลาหมู่นี้เด้อพี่น้อง เห็นไหมครับ ขะแยงนี่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ งามๆ นะครับนี่ ตัวนี้ขะแยงโคเลยพี่น้อง ส่วนขะแยงลายก็ไซส์ใหญ่นะครับนี่ ปลาช่วงน้ำเล็กน้ำใหญ่มาทีแรกนี่ ช่วงเขาลดยางนี่มันยังตัวน้อยอยู่เด้อพี่น้อง พอแต่เขาลดยางปุ๊บ ปลานี่แป๊บเดียวครับผมใหญ่เลยเด้อครับนี่ คือจั่งว่าเขาหากินได้เลยพี่น้อง ถ้าลดยางนี่ เขาแล่นไปทั่วน่ะ แล่นขึ้นแล่นลงได้ปุ๊บ นี่ครับ โตเขาก็ใหญ่ นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาก็ยังมีเลยพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้เราก็พากันดักตุ้มเลยครับ ผู้เฒ่าแถวบ้านเลยพี่น้อง ส่วนซุมผมก็เลยครับ หาแต่ปลาครับผม <laughs> ปลากดปลาใหญ่เลยครับ พอเราก็หาตุ้มหาไอ้นี่ได้พี่น้อง ใส่ตุ้มใส่เบ็ดกบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วครับ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม บ่ขาดปนน่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วครับ ไป เดินทางกลับบ้านนะพี่น้อง